วันนี้นะคะอยู่ที่ พระธาตุวัดอภิสิทธิ์นะคะ ก็จะเป็นจัดเซตโต๊ะหมู่ จะมีข้างบนจะมีเป็นดอกดาวเรืองจะเป็นของคุณยายนะคะ ก่อนอื่นเรามาไหว้พระกันก่อน ที่นี่นะคะก็จะเป็นชุดแจกันแก้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอให้ดู นี่ แก้วตะมุตะมีน่ารักนะคะ มีทั้งหมดสี่อันนะคะ สองคู่นะคะ แจกันแก้วนะ คุณแก้ว นะคะ ก็จะเป็นคุณแก้วเซตนี้นะ ก็จะประมาณนี้เด้อ ทีนี้ ขั้นตอนของเรานะคะ ที่วันนี้ก็จะมีเซตนี้สำหรับตัวสูง จะเป็นเซตใบ ก็มีใบอยู่แหละ ปักลงไปเนาะ เนาะ เลือกมา นี่นะคะ เออ ไหนว่าไหนว่า นี่ แล้วก็แกะออกมา นี่คือกล้วยไม้ ที่แกะแบบนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ใช่ขี้เกียจจัดเด้อ คือมันสามารถ เขาจัดมาแล้วนะ จากสวนเขาแกะมาแล้วแบบนี้ นะคะ พอเราแกะออกจากมัดอะ เราก็แกะเลยนี้ นะคะ เหมือนน้ำไม่ค่อยถนัด เพราะมองไม่ค่อยเห็นข้างหน้าเขา เนี่ยสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอจัดแป๊บนึงนะคะ ขอจัดแป๊บนึงนะคะ สวยหรือยังคะ แก้ได้ค่ะ แก้ได้นะจ๊ะ จะใส่ตัวตั้งเข้าไป นะคะ เขาก็จะตั้งออกมานะคะ ใส่เยอะใส่น้อย ก็ตาม ตามความเหมาะสมที่ที่เราดูเลย ว่าเราชอบแบบไหนเนี่ย นะคะ ใส่ ใส่ช่อตั้งเข้าไปอีกหน่อย แบบนี้เนาะ น้องเขาก็จะเป็นช่อตั้งแบบนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะ เออ นี่ เห็นไหม สวยยังจ๊ะ อ่ะดูใกล้ๆจ้า มันจะมีความ มันจะมีความหวาน มันจะมีความละมุน แล้วมันเขาก็จะมีความ มีเสน่ห์ของเขาในตัว คือดอกไม้เขาสวยมากอยู่แล้วนะคะ เรามาจับเขานิดๆหน่อยๆก็พอ อย่าบังคับเขามาก ดอกไม้เขาไม่ชอบถูกบังคับ เนาะ ดอกไม้เขาจะชอบแบบเป็นอิสระ แล้วก็แบบ พริ้วไหวไปมานู่นนั่นนี่ สวยเปล่า ต้องเอียงเอียง เพราะว่ากล้องมันเอียง นี่นะ มุมข้างนะคะ นี่มุมหน้านะคะ นี่จะเป็นมุมข้าง ก็จะประมาณนี้นะคะ มาเลยค่ะ นี่นะ ตึ๊บ ง่ายไหม ไม่มีดอกไม้ ดอกไม้ในตลาดมันแพงอ่ะ ก็ติดต่อออยมาได้นะคะ นี่นะ เท่านี้ก็สวยแล้วใช่ไหมล่ะ สวยหลงเลยใช่ไหมล่ะ คือไม่ถนัดเนาะ มันไม่ได้มองกล้อง ขอหันข้างแป๊บนึงนะ พออีแม่พี่น้องแมว พี่น้องแมวจ้า นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ ยังไม่หมด ยังไม่จบนะ ตอนนี้น้องแน่นมากค่ะ น้องแน่น น้องละมุนมาก เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ ด้านข้างนะคะ นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ที่ออยมาคนเดียวนะ ออยจัดแบบเร็วมาก นี่นะ ใส่เข้าไป แค่นี้ก็สวยแล้วจ้ะที่หลัง สวยงามนะ สวยแล้วนะคะ ที่เราจะมาจัดกันนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเตี้ย ตัวเตี้ย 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 ก็จะใส่ ตัวเตี้ยเนี้ยจะจัด จัดไม่ยาก จัดง่าย แป๊บเดียวก็เต็ม ตัวสูงก็จัดง่ายเหมือนกันจ้ะ ไม่มีอะไรยากหรอก เทคนิคในการจัดดอกไม้คืออะไร อืม เทคนิคเหรอ คือศิลปะอะค่ะ ศิลปะมันใช้อารมณ์ในการจัดด้วย ใช้ไอเดีย ใช้ความคิดด้วย แล้วก็ใช้จินตนาการ ด้วย ดอกไม้มันจะได้มีมิติ มันจะได้มีชีวิตชีวา จัดแล้วเรารู้สึกว่าดอกไม้มีชีวิตนั่นแหละค่ะ คือดอกไม้ที่สวย สวยไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เวลาเช็คดอกไม้อะ เห็นไหมตรงเนี้ยเขาจะแหว่งๆ พอเราเช็คได้ปุ๊บนะคะ เราก็จัดลงไป นะ ไม่สูงไปนะคะ ตรงไหนก้านไม่เรียบร้อยเราก็หักออก ให้เรียบร้อยอย่างนี้ นะ ยังไม่ครบนะจ๊ะ ยังไม่ครบนะจ๊ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก้านสั้นของเขาอะ ช่อที่เป็นก้านสั้นเขาจะเหลือน้อยเพราะฉะนั้น เขาจะมีความ แบบ มีความสูงเกิน เกินเบอร์เขาสักหน่อยเนาะ ประมาณนั้น เพราะก็ไม่ค่อยเอาเด็ดดอกไม้ทิ้งก็จะใส่ไปหมด นะคะก็จะประมาณนี้นะคะตัวนี้ เสร็จแล้วนะคะ ถวายพระกันนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ที่เรามาทำบุญจัดดอกไม้ถวายนะคะ องค์พระธาตุเจดีย์ที่วัดอภิสิทธิ์นะคะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันโกนนะคะ พอวันโกนหน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะแต่ว่าคอนเซ็ปต์การจัดดอกไม้ก็จะเหมือนเดิมประมาณนี้ค่ะ ก็จะไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนเซตแบบอื่นนะคะ ก็ยังจะใช้ตัวนี้อยู่ อันนี้คือดอกไม้ที่เหลือนะคะ ดอกไม้ที่เหลือจากสัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยสวยๆก็ยังแบบดีๆอยู่เลยทนมากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ